ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงคาราบาวนะฮะของพี่แอดชื่อเพลงลุงฟางมาฝากกันนะฮะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ สุดยอดนะครับไพเราะ คอร์ด intro ที่ใช้จะมีคอร์ด C คอร์ด G คอร์ด D minor คอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด F คอร์ด F นะครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ยเล่น intro ให้ดูก่อนนะครับเพลงนี้จะเล่นเป็นแนวอะคูสติกนะเพื่อนๆ นี่คือวิธีการเกา intro มันนะครับเกา intro เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีลูกเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลย จะเล่นสายเปิดสายที่ห้านะ นี่เสียงแรกก็คือสายที่ห้าสายเปล่านะครับ A B C ลงเลยนะครับ ขณะที่เล่น D minor เนี่ยให้เพื่อนๆยกนิ้วชี้ขึ้นด้วยนะ จาก D minor แล้วมา A minor เนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะ เอาใหม่ ขณะที่เกาคอร์ด A minor เพื่อนๆต้องเกาให้ครบนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ A minor นะฮะ ไม่ใช่จะรอเล่นแต่เสียงตรงนี้อย่างเดียวนะไม่ใช่นะ มันมีตรงนี้ด้วยนะ อืมเอาใหม่ เป็นกระท่อมฟาง ไม่ลางไม่ไล่ผู้คน ห่างไกลชุมชนสับสนแย่งชิง หลังคาหญ้าแฝกแตกฟอยหิ่งห้อยอ้อยอิง ใบไม้ไว้ติ่งคนนั่งพิงไฟ ที่แนวไพร ช่างเงียบสงบ ฤดูกาลผ่านมารับใช้ หน้าฝนขุดหาหน่อไม้ หน้าหนาวขุดเตาคั่วช้าง ดู ดู ดูดู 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 ดู เสียงไก่ป่าขัน ตะวันโผล่พ้นภูผา ว่าก็ข้าวกา ว่างอกแสง ไม่ไถไม่พรวน ไม่วางยาฆ่าแมลง คนพืชมดแมงรวมมือทำนา ฝนปล่อยฟ้าลอยล่วงแรง ผลผลิตงดงามก็ตามมา ทำนาโดยไม่ต้องทำนา เก็บเวลาไว้คุยกับตะวัน หลายปีผ่านไปหัวใจหลงผิด ชีวิตพอเพียงกับสิ่งเหล่านั้น บ้านฟางหลังน้อยนี่คือรางวัล หนังสือกองนั้นเพิ่มพูนปัญญา ลุงฟางสร้างโลกนี้ด้วยฟางข้าว สายตาทอดยาวด้วยความเมตตา ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ ค้นหาตัวตนบนความสันโดษ ครับเพื่อนๆเหนื่อย <laughs> เสียงสูงนะครับเพลงที่ไพเราะร้องยากครับเสียงสูง <coughs> ก็เล่นให้เพื่อนๆดูเป็น ไกด์ไลน์นะครับเป็นแนวทางว่ามันเล่นยังไงนะเพื่อนๆ ทีนี้อยากจะฝากจุดหนึ่งนะฮะที่มันใกล้จะจบแล้ว ท่อนสุดท้ายลุงฟางสร้างโลกนี้ด้วยลำข้าว เอ้ยเอ้ยฟางข้าว สายตาทอดยาว ด้วยความเมตตา ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะนะตรงนี้นะ ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ ให้เพื่อนๆใส่ลูกเล่นตรงนี้เข้าไปนะครับ ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ มันจะเปลี่ยนไป D minor นี่ ตัวตนบนความสันโดษ ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ ค้นหาตัวตนบนความสันโดษ อืม นี้นะครับ อย่าลืมลูกเล่นอันนี้นะ ใส่ให้หมดนะครับ <coughs> ทีนี้รูปแบบการเกานะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะว่าลุงหนุ่ยเกายังไงเนี่ย อ่า มันเกิดจาก การเกาแบบเบสิกก่อนนะ เต็มห้องนะครับ จับคอร์ด C เบส สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง เบส อันนี้คือเกาแบบเต็มห้อง เบส สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง เบส แต่เพลงเนี้ย มันเกาแค่สี่เสียงนะ แล้วเปลี่ยนคอร์ด มันจะเปลี่ยนเร็วนะครับ ก็กลายเป็นเกาครึ่งห้อง มันเพราะไหมครับ มันไม่เพราะใช่ไหมครับ อ่า แก้ใหม่ เอาแบบที่สองไป <coughs> แบบที่สองก็เหมือนแบบที่หนึ่ง แต่ ไม่ใช่เกาสายสองเฉยๆ ให้เขี่ยขึ้นมาเป็นสายหนึ่งสายสองเขี่ยขึ้นมา เน้นมันด้วยนะ ดูนะ อย่างนี้ เฉี่ยวมันขึ้นมาเลยนะครับ ดึงมันขึ้นมา เน้นมันนะครับ <coughs> ต่อไปเพื่อนๆ แบบสองก็ยังไม่ถูกใจลุงหนุ่ย ต้องแบบที่สามนะครับ เพื่อนๆจำนะ เหมือนแบบที่สองแต่เพิ่มเสียงเข้าไปอีกหนึ่งตัวโน้ต นะครับ ปกติก็คือเบสสาม หนึ่ง สอง เคลียร์ขึ้นมา แล้วก็เบส เอ้ย แล้วก็สายสาม ใช่ไหมครับ สายสาม แล้วก็กลับมาเบส แต่อย่าเพิ่ง พอมาสายสามปุ๊บ ให้ลงไปเล่นสายสองอีกเสียงหนึ่ง แล้วค่อยมาเล่นเบส เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ให้เกาแบบนี้นะเพื่อนๆเกาแบบนี้ครับมันจะไพเราะกว่าเยอะเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะดูจะแสดงให้ดูนะว่าเกาแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามต่างกันยังไงนะจะร้องแค่สักท่อนหนึ่งนะเพื่อนๆดูนะเอาต่อเอาแบบที่หนึ่งก่อน เป็นกระท่อมฟาง ไม่ลางไม่ไล่ผู้คน ไกลชุมชนสับสนแย่งชิง นี่ครับเกาแบบที่หนึ่งไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมครับต่อไปเอาแบบที่สอง เป็นกระท่อมฟาง ไม่ลางไม่ไล่ผู้คน ห่างไกลชุมชนสับสนแย่งชิง คือมัน มันไม่ได้เพื่อนๆนะ มันจะต้องเกาห้าเสียง นะครับแล้วเปลี่ยนคอร์ดดูนะเอาใหม่แบบที่สามนะ เป็นกระท่อมฟาง ไม่ลางไม่ไล่ผู้คน ห่างไกลชุมชนสับสนแย่งชิง หลังคาหญ้าแฝกแตกฝอยหิ่งห้อยอ้อยอิง ใบไม้ไว้ติ่งคนนั่งพิงไฟ แนวไพรช่างเงียบสงบ ฤดูกาลผ่านมาลับชัย หน้าฝนขุดหาหน่อไม้ หน้าหนาวติดเตาคั่วชา เสียงไก่ป่าขัน ตะวันโผล่พ้นภูผา เมื่อโคข้าวกา ทุ่งงางอกแสง ไม่ไถไม่พรวน ไม่วางยาฆ่าแมลง คนพืชมดแมงรวมมือทำนา พอฝนโปรยฟ้าลอย ร่วมแรง ผลผลิตงดงามก็ตามมา ทำนาโดยไม่ต้องทำนา เก็บเวลาไว้คุยกับตะวัน หลายปีผ่านไปหัวใจหลงผิด ชีวิตพอเพียงกับสิ่งเหล่านั้น บ้านฟางหลังน้อยนี่คือรางวัล หนังสือกองนั้นเพิ่มพูนปัญญา ลุงฟางสร้างโลกนี้ด้วยฟางข้าว สายตาทอดยาวด้วยความเมตตา ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ ค้นหาตัวตน บนความสันโดษ ครับ มาถึงตอนนี้ลุงหนุ่ยเข้าใจว่าเพื่อนๆทราบหมดแล้วนะครับว่าเพลงนี้เล่นยังไง มีคอร์ด intro ยังไง เกา intro ยังไง ขณะที่เกามีลูกเล่นการเล่นสายเปิดการยกนิ้วชี้อะไรยังไง และก็เข้าใจถึงวิธีการเกาทั้งสามแบบเรียบร้อยแล้ว ลุงหนุ่ยก็แนะนำให้เพื่อนๆเกาแบบที่สามนะครับ มันเท่นะครับ มันน่าหลงไหล <laughs> แบบที่หนึ่งไม่ได้เรื่อง แบบที่สองก็ไม่ผ่าน ต้องแบบที่สามนะ มันจะลงตัวเป๊ะเลยนะครับ ก็ยังไงก็ลองฝึกฝนกันดูนะครับ ลุงหนุ่ยแค่ ชี้แนะว่าเพลงนี้เล่นยังไง ส่วนเพื่อนๆมีหน้าที่ฝึกฝนไปต่อยอด และเล่นให้ดีกว่าลุงหนุ่ยนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิป ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ